จนสังเกตได้ว่าท้องเนี่ยมันโตนะคะ โตมากเหมือนกับคนตั้งครรภ์แต่เราไม่ได้ท้อง มีอาการปัสสาวะบ่อย กั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็ปวด ปวดปัสสาวะบ่อยมาก ท้องอืด แน่นท้อง ขับถ่ายยาก ท้องผูก ถ่ายไม่ค่อยออก 3 สิ่งที่ต้องทำเมื่อเจอเนื้องอกมดลูกขนาดเล็ก แล้วคุณหมอบอกว่ายังไม่ต้องผ่าตัด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ โรคเนื้องอกมดลูกนะคะ เป็นอีกโรคหนึ่งเลยที่พบได้บ่อยในผู้หญิงค่ะ พบได้บ่อยมากๆเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยเนี่ย มักจะมาพบหมอก็ต่อเมื่ออาการมันรุนแรง ก้อนเนื้องอกนั้นมันโตมากแล้วค่ะ ใหญ่มากๆแล้ว จนไปกดเบียดอวัยวะต่างๆใกล้เคียงที่อยู่ใกล้กับมดลูก จึงทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าตัวเองมีอาการผิดปกติจนต้องมาหาหมอ เช่น เนื้องอกมดลูกเนี่ยใหญ่มาก จนสังเกตได้ว่าท้องเนี่ยมันโตนะคะ โตมากเหมือนกับคนตั้งครรภ์แต่เราไม่ได้ท้อง หรือก้อนเนื้องอกมันไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะทำให้ความจุของกระเพาะปัสสาวะลดลง มีอาการปัสสาวะบ่อย กั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็ปวด ปวดปัสสาวะบ่อยมาก หรือก้อนเนื้องอกเนี่ยมันไปกดเบียดลำไส้ใหญ่นะคะทำให้มีอาการท้องอืดแน่นท้อง ขับถ่ายยาก ท้องผูก ถ่ายไม่ค่อยออก ส่วนน้อยมากๆที่จะรู้ตัวตั้งแต่ก้อนนั้นมันยังเล็กอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าผู้ป่วยมาพบหมอในระยะนี้นะคะ ก้อนเนื้องอกมันใหญ่มากแล้วเนี่ย วิธีการรักษาที่คุณหมอจะให้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือการผ่าตัด อาจจะผ่าตัดเอาเฉพาะก้อนเนื้องอกออกไป หรือถ้าหากว่าก้อนนั้นมันใหญ่มากนะคะทำลายเนื้อมดลูกไปมากแล้ว ก็อาจจะต้องตัดเอามดลูกทางมดลูกออกไปทั้งหมดค่ะ มีน้อยมากนะคะ ที่ผู้ป่วยเป็นโรคเนื้องอกมดลูกแล้วจะมาพบหมอในระยะที่ก้อนเนื้องอกมันยังเล็กอยู่ อันนี้มักจะไปพบตอนที่ตรวจสุขภาพประจำปี อัลตราซาวด์แล้วเจอว่ามีก้อนเนื้องอกเกิดขึ้นบริเวณมดลูก ถ้ามาพบหมอในลักษณะนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก้อนเนื้องอกมันจะยังเล็กอยู่ ยังไม่มีอาการอะไรผิดปกติ คุณหมอก็มักจะบอกว่าก้อนเนื้องอกมันยังเล็กอยู่ ยังไม่มีอาการอะไรผิดปกติ ยังไม่ต้องผ่าตัด ยังไม่ต้องผ่าตัด แล้วถ้าเราเจอสถานการณ์นี้นะคะ เจอคำตอบแบบนี้ คุณหมอบอกว่ายังไม่ต้องทำอะไร ยังไม่ต้องผ่าตัด แล้วรู้สึกมันกังวลน่ะ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้ก้อนเนื้องอกมันใหญ่จนเกิดอันตราย ก่อนอื่นก็ต้องบอกทุกคนนะคะว่าให้ใจเย็นๆก่อนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก้อนเนื้องอกที่เจอบริเวณมดลูกเนี่ย มันจะไม่ใช่มะเร็งค่ะ มันจะไม่ใช่มะเร็งค่ะ มีแค่1คนใน 1,000 คน หรือประมาณ 0.1% เท่านั้นที่มันจะกลายไปเป็นมะเร็ง สังเกตง่ายๆ ถ้ามันจะเป็นมะเร็งเนี่ย ก้อนเนื้องอกมันจะโตเร็วกว่าปกติ ถ้าหากว่ามันไม่ได้โตเร็วกว่าปกติ คุณหมอจะนัดมาตรวจหรือมา follow up ทุกๆ 4-6 เดือน ส่วนใหญ่ก็จะตรวจด้วยการอัลตราซาวด์ค่ะ เพื่อให้แน่ใจนะคะว่าก้อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นมะเร็งจริงๆ และถ้ามันไม่ได้โตไวนะคะ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งนั้นก็น้อยมากค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ต้องผ่าตัด และสิ่งสำคัญที่เราควรจะรู้นะคะ นั่นก็คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยก้อนเนื้องอกภายในมดลูก หรือเนื้องอกต่างๆของผู้หญิงเนี่ยมันจะโตไปตามฮอร์โมนเอสโตรเจนที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนคืออะไร ฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือฮอร์โมนของเพศหญิงที่ร่างกายของเราสามารถสร้างขึ้นได้เองตามธรรมชาติ เป็นฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถตกไข่ มีประจำเดือน สามารถมีลูกได้ มีร่างกาย มีผิวพรรณที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงค่ะ แล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนมาจากไหน ฮอร์โมนเอสโตรเจนผลิตมาจากรังไข่ค่ะตราบใดนะคะที่เราเนี่ยยังเป็นผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ นั่นก็คือยังเป็นวัยสาว เป็นวัยที่ยังมีลูกได้ เป็นวัยที่ยังมีประจำเดือน ร่างกายของเราก็จะยังสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมาค่ะ และฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้นะคะ นอกจากจะทำให้เรามีความเป็นผู้หญิงแล้ว มันก็ยังมีผลต่อเนื้องอกนั้นด้วย นั่นก็คือไปบำรุงเนื้องอก มันก็ทำให้เนื้องอกนั้นโตขึ้นเรื่อยๆด้วย
Okay. Yeah.
แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ร่างกายของเราหยุดการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้ว เนื้องอกส่วนนั้นนะคะ มันก็จะไม่มีฮอร์โมนมาบำรุง มันก็จะค่อยๆเล็กลง แล้วก็ฝ่อไปในที่สุดตามธรรมชาติค่ะ และช่วงอายุที่จะทำให้ผู้หญิงหมดฮอร์โมนเอสโตรเจนไปตามธรรมชาติ นั่นก็คือช่วงที่เราหมดประจำเดือน หรือเป็นวัยทอง โดยปกติแล้วนะคะ ผู้หญิงจะเข้าสู่วัยทองในช่วงอายุประมาณ 45-55 ปีค่ะ หรือโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่อายุ 50 ปี เมื่อร่างกายของเราหยุดสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน เนื้องอกมันไม่มีฮอร์โมนไปเลี้ยงนะคะ มันก็จะค่อยๆเล็กลง แล้วก็ฝ่อไปในที่สุดค่ะ แต่อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเราเนี่ย นอกจากผลิตมาจากรังไข่แล้ว มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน นั่นก็คือเนื้อเยื่อไขมันในร่างกายของเราค่ะ เนื้อเยื่อไขมันในร่างกายของเราค่ะ
Okay. Yeah.
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้หญิงคนไหนนะคะ ค่อนข้างเจ้าเนื้อ มีมวลไขมันเยอะนะคะ การผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายก็จะเยอะกว่าปกติค่ะ มันก็จะไปเร่งทำให้เนื้องอกนั้นโตเร็วกว่าปกติด้วย ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะกระตุ้นทำให้เนื้องอกของเราเนี่ยโตขึ้นนั่นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนเอสโตรเจนมาจากรังไข่ ซึ่งผลิตตามธรรมชาติ กับอีกสิ่งหนึ่งที่ไปกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นก็คือเนื้อเยื่อไขมันในร่างกาย เพราะฉะนั้น 3 สิ่งนะคะที่คุณผู้หญิงควรจะทำนะคะ ถ้าหากว่าตรวจพบเนื้องอกมดลูกที่ยังมีขนาดเล็กยังไม่ต้องผ่าตัด แต่เราเนี่ยจะควบคุมไม่ให้มันโตไวแล้วก็ทำให้มันเนี่ยค่อยๆฝ่อไปตามกับอายุของเราที่เราเข้าสู่วัยทอง 1 ก็คือเรื่องการกินอาหารค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่ไปกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วไปกระตุ้นเนื้องอกอีกทีเนี่ยนี่ก็คือมวลไขมัน เพราะฉะนั้นเราควรจะกินอาหารดีๆ หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง ไขมันไม่ดี เช่นอาหารทอด เบเกอรี่ อาหารหวาน อาหารที่มีแป้งเยอะ เพราะอาหารหวานพวกแป้งเนี่ยสุดท้ายเมื่อถูกย่อยไปแล้วมันก็จะกลายไปเป็นไขมันเช่นเดียวกัน แล้วก็เน้นไปที่กินผักผลไม้เยอะๆ ถ้าจะกินแป้งก็เป็นแป้งไม่ขัดสี กินโปรตีนได้นะคะ แต่เป็นโปรตีนไม่ติดมัน เรียกง่ายๆก็คือกินแบบสุขภาพดีนั่นแหละค่ะ 2 นั่นก็คือการออกกำลังกาย ออกกำลังกายนะคะ ทั้งแบบ cardio ทั้งแบบ weight training นะคะ เพื่อช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรง แล้วการ weight training เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มวลไขมันกลายไปเป็นมวลกล้ามเนื้อ และการออกกำลังกายก็จะช่วยให้ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเราหลั่งเป็นปกติมากขึ้น และ 3 ก็คือการมาตรวจติดตามอาการนะคะ ตามที่คุณหมอนัดนะคะ follow up ตามที่คุณหมอนัดนะคะ การตรวจติดตามนะคะ ก็จะช่วยให้เรารู้นะคะ ว่าในปัจจุบันเนี่ยก้อนเนื้องอกของเรามันไปถึงไหนแล้ว มันโตเร็วกว่าปกติหรือเปล่า ขนาดมันไปเท่าไหร่แล้ว ถึงเวลาที่ควรจะผ่าตัดไหม เพราะถึงแม้ว่าเราจะกินดีออกกำลังกายดี แต่มันก็ไม่ได้สามารถ confirm ได้ว่าก้อนเนื้องอกนั้นมันจะอยู่กับที่ มันจะยังเล็กอยู่ มันจะไม่โตผิดปกติ เพราะมันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่สามารถกระตุ้นให้เนื้องอกนั้นมันผิดปกติไปได้ เช่นพันธุกรรม และสรุปสุดท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายดี กินดี ตรวจสุขภาพดีต่างๆแล้วถ้าก้อนเนี่ยมันยังอยากจะโตอยู่นะคะ เราก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะ การที่เราดูแลสุขภาพมาดีโดยตลอด กินดี ออกกำลังกายดี ถ้ามันจำเป็นต้องผ่าตัดจริงๆ ร่างกายของเราก็จะพร้อมสำหรับการผ่าตัด แล้วก็ฟื้นตัวหลังผ่าตัดได้เร็วค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา ทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 3 สิ่งที่ต้องทำเมื่อเจอเนื้องอกมดลูก 3 สิ่งที่ต้องทำเมื่อเจอมดลอก เนื้องอก 3 สิ่งที่ต้องทำเมื่อเจอเนื้องอกมด